สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ ทรงฉลองพระองค์ประดับเลื่อม ปักเลื่อมสีแดง ท่ามกลางความวุ่นวาย จากสารคดี Netflix ของเมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ ก่อนชมคอนเสิร์ตเพลงคริสต์มาสของราชวงศ์ในสัปดาห์หน้า เจ้าหญิงเคทจะทรงเป็นเจ้าภาพพิธีนี้ในวันพฤหัสบดีที่จะถึง เพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ซึ่งจะเป็นพิธีคริสต์มาสแคโรลครั้งแรกของพระองค์ นับตั้งแต่พระองค์ได้รับตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ในพระฉายาลักษณ์ดังกล่าวเจ้าหญิงเคททรงฉลองพระองค์ประดับเลื่อม ราคา สี่ร้อยหกสิบ ปอนด์จากแบรนด์อังกฤษ Needle and Thread พร้อมแขนเสื้อปักโปร่งและขอบเอวจับจีบ งานคริสต์มาสที่จะจัดขึ้นนั้น เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระฉายาลักษณ์ใหม่นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการเปิดเผยว่าเจ้าชายแห่งเวลส์ เจ้าชายวิลเลียม ไม่น่าจะคืนดีกับพระอนุชาที่ห่างเหินของพระองค์ได้ หลังจากการเปิดตัวสารคดีของ Netflix มีรายงานว่าเจ้าชายวิลเลียมทรงโกรธมากที่เจ้าชายแฮร์รี่ปล่อยให้เมแกนมาร์เคิลแสดงท่าถอนสายบัวล้อเลียน สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เมแกนและเจ้าชายแฮร์รี่อ้างว่าราชวงศ์อังกฤษเหยียดเชื้อชาติของเขา และดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่การวางตัวเป็นทางการของสมาชิกราชวงศ์แม้จะอยู่หลังประตูที่ปิดก็ตาม มีรายงานว่าเพื่อนสนิทคนหนึ่งพูดถึงเจ้าชายแฮร์รี่ว่า เจ้าชายเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง และสิ่งที่เจ้าชายแฮร์รี่กำลังทำคือการดูถูกทุกสิ่งที่พระองค์เชื่อเพียงอย่างเดียว และสารคดีดังกล่าวเป็นแค่มุมมองด้านเดียวของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนเท่านั้น หลายคนเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ทั้งสองพระองค์จะสามารถซ่อมแซมความสัมพันธ์ได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าสารคดีดังกล่าวจะเป็นที่พูดถึงกันมากในตอนนี้ แต่ราชวงศ์อังกฤษก็ไม่มีพระองค์ใดออกมาแสดงความคิดเห็นอะไร ทุกพระองค์ยังคงปฏิบัติพระกรณียกิจตามปกติ รวมถึงเจ้าหญิงเคทที่พระองค์จะเป็นแม่งานในงานคริสต์มาสที่จะถึงนี้ งานคอนเสิร์ตวันคริสต์มาสที่จะมีขึ้นนี้ จะผสมผสานองค์ประกอบทั้งแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ ให้เข้าถึงผู้คนจากทุกศาสนา นอกจากนี้ยังมีการจัดสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระราชินีนาถผู้ล่วงลับ และจะได้เห็นเวสต์มินสเตอร์แอบบีที่เต็มไปด้วยการตกแต่งตามเทศกาล ขณะที่แอบบีชอที่มีชื่อเสียงระดับโลกของการร้องเพลงแครอลและแขกพิเศษจะกล่าวคำอ่านพิเศษ สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและราชินีคาเมล่าจะเข้าร่วมพิธีนี้กับเจ้าหญิงแห่งเวลส์และเจ้าชายวิลเลียม ซึ่งจะมีขึ้นในวันเดียวกันกับที่สารคดีของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนภาคที่สองจะออกอากาศทาง Netflix พระราชวังเคนซิงตันยืนยันว่า The New Fab Four ตามที่ทั้งสี่พระองค์ได้รับการขนานนามจะส่งเข้าร่วมพิธีพร้อมกัน